กราบนมัสการค่ะปู่
เป็นพรมาเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ แฟนคลับทางช่องก็มาติดตามแนวทางทั้งพระอาจารย์เนาะค่ะ
มาเบิ่งเลขกำลังวันเนาะสูตรเลขกำลังวันวันศุกร์ก่อนนี่
ค่ะ
กำลังวันวันศุกร์มันมี6 3 5วันศุกร์ 6 3 เอ้าหาบ่มี
วันศุกร์ค่ะ คือสี่ใส่วันพฤหัส
มีแต่ 6 3 กำลังวัน21มี1
อาจารย์สี่ใส่วันพฤหัสดังนั้น
2บ่มีหาบ่มีอันนี้วันศุกร์
ค่ะ
ก็มีอยู่ในแนวทางนี้
ค่ะ
มาเบิ่งเลขมีที่มา
ค่ะ
บน
บนบ่ค่ะ
8กับ4มา1ตัว
อ๋อค่ะ
อาจารย์ชอบเลข8
มักแปดบนแม่นบ่ค่ะ
เป็นแค่แนวทาง
อืมค่ะ
เป็นแค่แนวทางนะ
เอาพี่น้องเลขมีที่มาเด้อ
เลขมีที่มาเป็นแค่แนวทางมีเขามีหลุด
ค่ะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
มีเขามีหลุด
ถ้ามักถ้าชอบตรงเลขถูกใจโดนใจนะคะ
อาจารย์ก็ จับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะเพิ่นก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ให้ อันนี้เลขมีที่มา
ค่ะ เลขมีที่มามี8กับ4ฟันไปที่8นะคะเนาะ
บน
ค่ะ บนนะคะ เป็นเลขมีที่มาบนเนาะพี่น้องเนาะ
เลขมีที่มาบน อาจารย์ก็จับ ให้ ชุดเน้นๆก็มีอยู่
ค่ะ บน
บน
ก็คือ8 4มาหนึ่งตัวนะคะเนาะ
นี่อาจารย์ก็จับให้ คร่าวๆ 4นี่ดับแล้ว สูตรดับอาจารย์เลขไทยบวกเลขไทย7บวก7เป็น14ดับ4บนก็เลยเหลือ8ตัวเดียว
อ๋อ นี่คือประกบให้บนได้8 6ตัวเดียวเลยนะคะ
8 6
เอาพี่น้อง
บ่แม่นตัวเดียวแค่ชอบ
อ๋อ ชอบ
มันยังมีตัว เนี่ย เกี่ยวกับเลข8เนี่ย
อ๋อ อันนี้คือชุดเต็มแม่นบ่ค่ะนี่
ชุดเต็ม
เอาพี่น้อง อันนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะ ชุดเต็มนะคะเนาะ
ชุดโต๊ดชุดโต๊ด โต๊ด
ชุดโต๊ดเต็มสูตรนะคะเนาะนี่
โต๊ด
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะทั้งชุด2ตัวนะคะ บน2ตัวล่างนะคะเนาะ แต่ว่าที่พระอาจารย์มักนะคะ
โต๊ด คือ8 6
คือ6886นะพี่น้องบนล่างนะคะเนาะ
8 8 6
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
อันนี้คือชุดโต๊ด
ค่ะ
เน้นตัวตรงมี317 318 617 618 638 637นี่เน้นตัวตรงนอกนั้นเป็นตัวโต๊ด
อืม
เต็งโต๊ดนี่ขีดเส้นแดงๆเต็งโต๊ดเพราะว่ามีเลข8แน่
ค่ะ
ที่ติดเลข8คือมันคนละสูตรเนาะสูตรของอาจารย์ก็ตั้งหาก
ค่ะ
เลขมีที่มาก็ตั้งหาก
ค่ะ
เลขมีที่มา เนี่ย เลขมีที่มาบนอย่างเดียว
ค่ะ
เนี่ยคือ8กับ4แต่เลขอาจารย์มันดับ4แต่อย่างว่าเลขมีที่มางวดที่แล้วก็9กับ6ก็มา6เนาะ
ค่ะแมนแมนค่ะ
งวดนี้8กับ4อ่ะก็ชอบก็เบิ่งเอาแต่ว่าอาจารย์ก็ มีเลขติด8อยู่บนเน้น
ก็คือเม็ดเดียว
ๆนี่บนล่างไง
6886เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ6886นะคะ
ก็ชนอยู่ในสูตรพร้อม
คือชนในสูตรเลขมีที่มาชนกับเลขในสูตรนะคะเนาะ ก็คือได้6886นะคะ
แล้วก็ ล่าง
อันนี้เป็นชุด
สูตรเต็ม
อ๋ออันนี้เป็นชุดเลขล่างสูตรเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
สูตรเต็มล่าง
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
สูตรเต็มล่าง คือ6 7 8นี่มาตัวหนึ่ง
ค่ะ678มาตัวหนึ่ง
6 7 8นี่มาตัวหนึ่งก็ เลข มาใส่0กับ1 แต่อาจารย์ดับ0แล้วมันก็จะเหลือแต่1
ค่ะ ค่ะ
นี่เลขล่าง อาจารย์ดับ0ไปแล้ว เนี่ย มันก็จะได้เด่นชนกันชนสูตรนี้พร้อมคือกัน
ค่ะ
ชนสูตรนี้08กับชนคือกัน
ค่ะ
0กับ1มาล่าง1ตัวเนี่ย0กับ1มาล่าง1ตัว มาจับใส่6 7 8มาล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสูตรล่างอย่างเดียว
ค่ะ มั่นใจนะคะเนาะ
สูตรล่างอย่างเดียว
โอ้สูตรล่างอย่างเดียวแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะสูตรล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ทีนี้ดูบนอย่างเดียว อันนี้ล่างอย่าง
ล่างนี้อย่างเดียวเน้นเป็น18กับ
18กับ08แต่ว่า 8 8นี่ดับ0
08
0นี่ดับแล้วแต่ว่าเป็นตัวเด่นที่เลือกมา
อ๋อสูตรล่างนะคะเนาะ
อันนี้บนอย่างเดียว
สูตร ล่าง
อันนี้บนอย่างเดียว
1808บนอย่างเดียวเน้น
บนอย่างเดียว5 6 7มา1ตัว
15 17 13
1 5 1 7 3 7
แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ล่างล่างล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว6 7 8
ค่ะ
ล่างอย่างเดียว6 7 8ก็มี68สำรอง
อ๋อก็ยังติด
ติด68สำรองเพราะว่ามันเด่น8จริงๆแล้วข้างล่างมัน0กับ1
ค่ะ อ๋อ0กับ1บ่ค่ะเด่น
0กับ1มา1ตัว
ค่ะ
ก็มาใส่6 7 8เนี่ย6 7 8 0กับ1มาใส่6
ค่ะ
7 8ข้างบน5
ค่ะ
6 7มาใส่1กับ3
ค่ะ
ใส่1กับ3นี่1กับ3 มันก็อยู่ในชุดนี่แหละชุดโต๊ดนี่
อืม
1กับ3อันนี้6 7 8ข้างล่าง6
ค่ะ
7 8 0กับ1นี่0กับ1 6 7 8ข้างบน5 6 7เป็นตามสูตรแต่ว่าอยู่นี่ว่ามีหา กับมันก็สีเด่นอยู่ที่17กับ37เนาะแล้วก็1
ค่ะ
5 6ก็มี16ก็ว่าก็เด่นอยู่คือกันอยู่ในสูตร ก็อันนี้เป็นชุดเต็ม
ค่ะ
ชุดเต็มคือ5
หกตัวเดียวเลยนะคะ
8 6 บ่แม่นตัวเดียวแค่ชอบ
เอาพี่น้อง อ๋อชอบ
มันยังมีตัว เนี่ย เกี่ยวกับเลข8เนี่ย
อ๋ออันนี้คือชุดเต็มแม่นบ่ค่ะนี่
ชุดเต็ม
เอาพี่น้องอันนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะชุดเต็มนะคะเนาะ
ชุดโต๊ดชุดโต๊ด โต๊ด
ชุดโต๊ดเต็มสูตรนะคะเนาะนี่
โต๊ด
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะทั้งชุดสองตัวนะคะบนสองตัวล่างนะคะเนาะ แต่ว่าที่พระอาจารย์มักนะคะ
โต๊ด คือ86
คือ6886เนาะพี่น้องบนล่างนะคะเนาะ
6 8 6
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ
อันนี้คือชุดโต๊ด
ค่ะ
เน้นตัวตรงมี317 318 617 618 638 637นี่เน้นตัวตรงนอกนั้นเป็นตัวโต๊ด
อืม
เต็งโต๊ดนี่ขีดเส้นแดงๆเต็งโต๊ดเพราะว่ามีเลข8แน่
ค่ะ
ที่ติดเลข8คือมันคนละสูตรเนาะสูตรของอาจารย์ก็ตั้งหาก
ค่ะ
เลขมีที่มาก็ตั้งหาก
ค่ะ
เลขมีที่มา เนี่ย เลขมีที่มาบนอย่างเดียว
ค่ะ
เนี่ยคือ8กับ4แต่เลขอาจารย์มันดับ4แต่อย่างว่าเลขมีที่มางวดที่แล้วก็9กับ6ก็มา6เนาะ
ค่ะแมนแมนค่ะ
งวดนี้8กับ4อ่ะก็ชอบก็เบิ่งเอาแต่ว่าอาจารย์ก็ นี่เลขติด8อยู่บนเน้น
ก็คือเม็ดเดียว
ๆนี่บนล่างไง
6886เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ6886นะคะ
ก็ชนอยู่ในสูตรพร้อม
อืม คือชนในสูตรเลขมีที่มาชนกับเลขในสูตรนะคะเนาะ ก็คือได้6886นะคะ
แล้วก็ ล่าง
อันนี้เป็นชุด
สูตรเต็ม
อ๋ออันนี้เป็นชุดเลขล่างสูตรเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
สูตรเต็มล่าง
แคปหน้าจอเด้อค่ะ
สูตรเต็มล่าง คือ6 7 8นี่มาตัวหนึ่ง
อืมค่ะ678มาตัวหนึ่ง
6 7 8นี่มาตัวหนึ่งกับ เลข มาใส่0กับ1 แต่อาจารย์ดับ0แล้วมันก็จะเหลือแต่1
ค่ะ ค่ะ
นี่เลขล่าง อาจารย์ดับ0ไปแล้ว เนี่ย มันก็จะได้เด่นชนกันชนสูตรนี้พร้อมคือกัน
ค่ะ
ชนสูตรนี้08กับชนคือกัน
อืม ค่ะ
0กับ1มาล่าง1ตัวนี่0กับ1มาล่าง1ตัว มาจับใส่678
ค่ะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสูตรล่างอย่างเดียว
อืม มั่นใจนะคะเนาะ
สูตรล่างอย่างเดียว
โอ้สูตรล่างอย่างเดียวแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะสูตรล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ทีนี้ดูบนอย่างเดียว อันนี้ล่างอย่าง
ล่างนี่อย่างเดียวเน้นเป็น18กับ
18กับ08แต่ว่า 8นี่ดับ0
08
0นี่ดับแล้วแต่ว่าเป็นตัวเด่นที่เลือกมา
อ๋อสูตรล่างนะคะเนาะ
อันนี้บนอย่างเดียว
นี่ ล่าง
อันนี้บนอย่างเดียว
18 08บนอย่างเดียวเน้น
บนอย่างเดียว5 6 7มา1ตัว
เน้น15 17 13
1 5 1 7 3 7
แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียว6 7 8
อืมค่ะ
ล่างอย่างเดียว6 7 8ก็มี68สำรอง
อ๋อก็ยังติด
ติด68สำรองเพราะว่ามันเด่น8จริงๆแล้วข้างล่างมัน0กับ1
ค่ะ อ๋อ0กับ1บ่ค่ะเด่น
0กับ1มา1ตัว
ค่ะ
ก็มาใส่6 7 8เนี่ย6 7 8 0กับ1มาใส่6
ค่ะ
7 8
ค่ะ
ข้างบน5 6 7มาใส่1กับ3
ค่ะ
ใส่1กับ3นี่1กับ3มันก็อยู่ในชุดนี่แหละชุดโต๊ดนี่
อืม
1กับ3อันนี้6 7 8ข้างล่าง6
ค่ะ
7 8 0กับ1นี่0กับ1 6 7 8ข้างบน5 6 7เป็นตามสูตรแต่ว่าอยู่นี่ว่ามีหา กับมันก็สิเด่นอยู่ที่17กับ37เนาะ
ค่ะ
กับ15 6ก็มี16นี่แต่ว่าก็เด่นอยู่คือกันอยู่ในสูตร ก็อันนี้เป็นชุดเต็ม
ค่ะ
ชุดเต็มคือ5 6 7นี่จับใส่13ข้างล่าง6 7 8จับใส่08เนาะก็เน้นที่เลข 8เอาก็
ค่ะ
มันก็เป็นตามสูตรมากันไหนสูตรเดินดีนี่สูตรเดินดี
ค่ะ ค่ะ
มาล้านเปอร์เซ็นต์นี่6 7 8นี่มา1ตัว้
โอ คือมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเนาะ
5 6 7นี่มาบนอย่างเดียว1ตัว
โอ
อันนี้บนอย่างเดีย้วอันนี้ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
นี่บนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวจับแยกออกมาชนสูตรนี้ชนสูตรนี้ก็ได้ที่18กับ17เนาะ
ค่ะ
เนี่ยชนสูตรนี้
ก็คือว่า เลขล่างเฮาก็สรุปก็สิได้17
18 17
18 แล้วก็
แมน 17 18
17 18 08ค่ะ
08ที่ชน
ตัวเด่นนะคะเนาะที่ชน
ตัวเด่น ที่ชน08 คันคือ8นี่เด่นจริงๆแล้ว0ดับแล้วล่ะ
ค่ะ
8นี่เด่น0ดับแล้วล่ะแต่ว่าก็มี08
อืมค่ะค่ะ
นี่ล่างอย่างเดียวส้นสุดนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกเอามันก็เกี่ยวก็6 7 8หาตัวใส่เอาเนาะก็ที่ว่าไปแล้วหาตัวใส่เอา6
ค่ะ
7 8นี่หาตัวใส่มา1ตัว5 6 7หาตัวใส่บนมา1ตัว
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ ชุดต่อไปยังมีเลขประมูลอีกยังอีกมาจับใส่กัน
อืมค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
อันนี้ก็ชุดโต๊ด
นะคะ อันนี้ชุดโต๊ดนะคะ แล้วก็ ชุดบนล่างนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดนะคะ ถ้ามักถ้าชอบจังตามนะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ พระอาจารย์เพิ่นก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้ามักเข้าก็จัง นะคะ เอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะบ่มักบ่ชอบเฮาก็ปล่อยผ่านเด้อ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่45เนาะค่ะของอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะเอามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ